ลมหนาวโชยมากระท่อมปลายนาซาลมโบยโบ วาบวิวแผ่วพลิ้วลมโกรก กิ่งไผ่โยกเสียดสีต้องลม ผู้นอนอ้างว้างกลางแคร่ไม้หัวใจสั่นสม มิได้แค่เพียงหนาวห่ม หัวใจขม มิรู้หนาวใด <laughs> หนาวมากเลยนะช่วงนี้ วันนี้นครพนมเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียส ท้องฟ้าโปร่งใส มีเมฆครึ้มบางส่วน ฝนตก 5% ของทั่วทุกพื้นที่ <laughs> Good morning. How are you today? สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าพม่า รามัญนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น เน้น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  กลับมาอีกแล้วนะวันนี้ ตะกี้ลูกน้องสั่งบอกว่าลงคลิปบ่อยๆ ต่อเนื่องหน่อย <laughs> นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะลูกน้องสั่งนะฮะ หัวหน้าด้วย หัวหน้าพี่ต้อม พี่ต้อมบอกว่าลงคลิปหน่อยน้องหนวด เห็นหายไปนานนะ มานานๆ จะมาสักทีหนึ่ง <laughs> นี่ วันนี้ก็เลยมานะฮะ วันนี้มาเนี่ย พาเพื่อนๆ มาดูหูช้างด่าง วันนี้ผมมีเรื่องราวนะ เรื่องของการขยายพันธุ์เนี่ยอีกนะครับ หลังจากที่หูช้างเนี่ยผมทำไปสองคลิปแล้ว คลิปแรกเนี่ยคือวิธีการแยกหน่อนะครับ และคลิปที่สองผมก็อัปเดตนะฮะว่าหน่อที่เราแยกไปเนี่ยแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ดี มาวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ เหมือนกัน <coughs> ขออภัยนะครับ คอแหบนิดหน่อย คือที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ต้นนี้นะฮะ หูช้างด่างต้นนี้เป็นแม่ใหญ่ของผมนะครับ แม่ใหญ่ของผมเนี่ย ต้นนี้ผมปลูกไว้นะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 5 เดือนกว่าๆ ย่างเข้าเดือนที่ 6 แล้ว ย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตก <laughs> ไม่ใช่คนละหกกัน หมายถึงว่าต้นนี้อายุย่างเข้าเดือนที่ 6 นะครับ สังเกตว่าต้นเขาจะโตมาก นะฮะโตแล้วก็แข็งแรงทำไมต้นหนึ่งได้โตต้นนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนี่ยเขาจะด่าง เป็นซีกๆไป เห็นไหมฮะก็จะมีทั้งเขียว เขียวจัด ด่างที่ด่างจัดอันนี้ใบเราตัดนะเพราะว่า โดนน้ำฝนน้ำค้างแล้ว ตรงที่เขาเหลืองที่ไม่มีคลอโรฟิลเลยเนี่ยเขาก็เลย อาจจะโดนน้ำแล้วมันเปื่อยบ้างเราก็ต้องตัดออกนะครับ นี่ต่างจัดใบแบบนี้ และบางใบก็ half นะฮะ ด่างซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งเขียวประมาณนี้นะครับ เขาก็จะออกแบบเนี้ยของเขาไปตลอด ก็จะทำให้ไม้พวกเนี้ย จะมีการเจริญเติบโตที่ ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็เติบโตดีนะครับ แต่เขาก็จะมีอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าเราจะมองเป็นข้อเสียก็อาจจะเป็นข้อเสียก็คือการให้หน่อของเขาก็จะมีหน่อทั้งหน่อเขียวแล้วก็หน่อที่ด่างมาด้วยนะฮะหรือว่ามีทั้งเขียวทั้งด่างในต้นเดียวกันก็มีเหมือนกัน นะครับที่วันนี้นั้นหวดจะพาเพื่อนๆมาสังเกตนะวิธีการคัดหน่อสมมุติว่า เราไปซื้อหน่อมา โดยที่ใบยังไม่กลาง ในต้นแบบเนี้ยต้นก็คือต้นที่ ด่างซีกหนึ่งแล้วก็ไม่ด่างซีกหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าบางทีเราเห็นต้นแบบเนี้ยเวลา คนขายบางคนเวลาเขาถ่ายก็ถ่ายแต่เฉพาะใบด่างให้เราดู แล้วก็ให้เราดูหน่อแบบเนี้ยหน่อที่เพิ่งออกมาแบบเนี้ย บางทีใบมันยังไม่คลี่ออกมาเราก็ไม่รู้ว่ามันด่างหรือไม่ด่าง นะฮะแต่ว่าบางทีเราอาจจะไปจองหน่อเนี่ยเหมือนต้นเนี้ย เราจองตอนนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าเวลาจองเนี่ยเขาจะอาจจะให้เรามัดจำเงินพอเรามัดจำเสร็จปุ๊บเนี่ย ใบที่คลี่ออกมาไม่รู้ว่ามันเขียวหรือมันด่างเราไม่สามารถจะรู้ได้พอเราไม่รู้ได้เสร็จปุ๊บเราจองไปแล้วเราก็ต้องเอาเพราะเราโอนเงินไปแล้วถ้าเราไม่เอาเขาก็จะยึดเงิน มัดจำของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการที่เพื่อนๆสังเกตเนี่ยนะครับ ให้เราดูที่อะไร ดูที่หน้าของก้านนี่แหละดูที่ก้านเลยนะฮะ เห็นไหมฮะสังเกตก้านนะครับ มันจะแบ่งแยก เรียบร้อยเลยซีกนี้เนี่ย จะเขียวในด้านหลังเนี่ย ด้านนี้จะเขียวเห็นไหมฮะ เขียว ก็จะมีที่ก้านบ้างเล็กน้อยแต่ว่า หลักๆคือเขาเขียวเขาแบ่งฝั่งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้ดู นะครับ ก้านของเขาเนี่ย จะด่าง ลายสวยมากนะฮะ นี่ หมุนเอาดีกว่าเดี๋ยวผมหมุนดีกว่าหมุนได้ นี่ สังเกตด้านนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะคัดหน่อหรือเราอยากได้หน่อปุ๊บเนี่ย เราให้เขาถ่ายรูปต้นเนี่ยต้นแม่ให้ดูและเราดูหน้าด่างเนี่ย หน้าด่างแบบนี้คือหน้าด่างนะครับ เนี่ย ฝั่งทางนี้อยู่ในหน้าด่างหน้าด่างเนี่ยส่วนมากลูกของเขาก็จะออกมาด่าง เนี่ยเหมือนต้นเนี้ยเห็นไหม ต้นเนี้ย ต้นนี้ด่างแบบด่างเทพมาเลย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือหน้าด่าง แต่ถ้ามาอีกหน้าหนึ่ง มาดูหน้านี้ หน้าเขียว หน้าเขียวนี่คือเหมือนพระอินทร์เลย นี่เห็นไหมฮะหน่อของหน้าเขียวก็จะเขียว นะครับ อันนี้สิ่งที่เราควรรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แม้แต่ไข่ที่ออกมาเนี่ย ถ้าเรา กวาดไข่ดู สมมุติว่ามันมีไข่ อยู่ด้านนี้ ก็จะสังเกตให้รู้เลยว่า ไข่ก็จะออกมา เวลาเขาแตก ตาออกมาก็จะออกมาเขียว แต่ถ้าไข่ที่ออกมาจากด้าน ดูปลายรากของไข่นะครับ ออกมาจากด้านนี้เราก็ สามารถจะ รู้ได้ว่ามันเป็นไข่ ที่ด่าง เพราะว่าหน้าของเขาเนี่ยมันด่าง สังเกตง่ายๆอีกตัวนึงก็คือตัวเนี้ยตัวประกบเนี่ยนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะที่ผมบอกแต่อันนี้เท่า จากที่ผมสังเกตนะครับ สังเกตแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆ เวลาผมจะคัดต้นเนี่ยคัดหน่อเนี่ยผมก็จะคัดแบบนี้ นะครับ นี่ วิธีการคัดมันก็ไม่ได้ยากนะเราสามารถจะสังเกตได้นะครับ โอกาสพลาดเนี่ยมันก็น้อยมากนะเท่าที่ผมสังเกตมา เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่ผมคัดมาแล้ว ออกมาจากต้นนี้เลยนะทั้งตัวเขียวแล้วก็ ตัวด่างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฟริงนี่ มาดูตัวเขียวตัวด่าง เสียงอันนั้นอาจจะแหบๆไปนิดนึงนะครับ พอดีมันอากาศมันหนาว อันนี้คือ แม่เดียวกัน จากแม่นี้แหละ นะครับ มาดูลูกตัวเขียว ตัวนี้คือหน้าโน้นเลย หน้าเขียวตะกี้ฮะหน้าพระอินทร์ นี่ ใบนี้โดนแดดเยอะฮะไม่เพราะผมตากแดดไว้ นี่แต่เขาก็จะมี ด่างที่ลงก้านของเขาด้วยเหมือนกัน เขาก็จะมีโอกาสให้ลูกมาที่เป็นลูก ด่างได้เหมือนกัน ถ้ามันมีด่างที่ก้านแบบนี้นะครับแต่สังเกตว่าด่างที่ก้านจะไม่เยอะนะฮะจะด่างอยู่แถบเดียว นี่ตัวนี้คือ เจ้ยนะฮะผมเรียกเจ้ยหรือว่าเขียว นี่ อันนี้คือต้นน้องนะตัวนี้เป็นต้นน้องแต่เขาจะโตไว เห็นไหมใบเนี่ยเขาโอ้โหใหญ่ ทีนี้มาดูต้นพี่นี่คือต้นพี่ ต้นพี่นี่ ด่างจัดจ้านมากดูจากใบนี้ก่อน ใบนี้จัด นะฮะแต่ใบก็ใกล้จะหมดอายุแล้ว อันนี้ใบ อ๋อตัวนี้เป็นใบถัดมาตรงนี้ด่างจัดมากเลยเราต้องตัดออกเพราะโดนน้ำค้างนะครับ แล้วก็ใบนี้ ด่างทุกรูขุมขน แล้วก็นี่ใบล่าสุดนะฮะ ใบล่าสุด เนี่ย อันนี้คือการสังเกตว่ามันออกมาจากหน้าไหน ตัวนี้เนี่ย ต้นเนี้ยนะครับ ต้นนี้หน้าเดียวกับต้นนี้เลย อันนี้ไข่ออกก่อน หน้าเดียวกับต้นนี้เลยเห็นไหมฮะต้นนี้ด่างจัดเลย ส่วนต้นเขียวก็หน้าเดียวกับต้นนี้ เขียวจัดเลยก็เหมือนกันนะครับ เราสังเกตง่ายๆ เนี่ยนะเวลาเราไปซื้อหรือว่าเราไปดูนะครับ แต่ว่าผมชอบนะ ต้นแบบว่า ด่างซีกๆแบบนี้ผมว่ามันสวยดีมันเป็นศิลปะดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจะแข็งแรงได้ไหว บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบด่างจัดๆนะครับ บางคนก็ชอบช้างเขียวก็มีช้างเขียวก็สวยนะครับ ก็จะมีหลายๆแบบ เหมือนแม่อีกต้นหนึ่งเนี่ยผมเอาไปไว้บ้านของ เสียโดนะมีต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็จะออกจากแม่นี้แหละเหมือนกันต้นพี่เลยพี่ใหญ่เลย นะครับ ออกมาแล้วด่างรอบทิศเลย แต่เขาไม่ได้ด่างจัดแบบนี้นะ แต่ว่าด่างรอบทิศก็ส่งลูกมาลูกทุกต้นก็ด่างหมด นะครับโอเคสำหรับวันนี้ เจ็บคอแล้ว หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นเรื่องราวสาระดีๆที่ นะฮะอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ เพื่อนๆเนี่ย นะครับบางคนเวลาเราไปซื้อของเราไปอะไรนะเราก็ได้มีข้อสังเกตบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะฮะ มันจะได้คุ้มค่าว่าถ้าเราซื้อที่เขียวก็คือเขียว ถ้าเราซื้อที่ด่างก็คือด่าง หรือว่าถ้าเราซื้อที่ด่างซี่เขียวซี่ก็เราก็จะได้รู้บ้าง นะฮะเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ 100% ซะทุกอย่างไปนะครับ แต่เท่าที่ได้หนวดสังเกตเขาออกมาแบบนี้จริงๆนะครับ วันนี้คงจะได้ล่ำลาทุกท่านไปก่อน ก่อนจากการฝากช่องพี่ต้อมเลย ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับโอ้ไม่ได้ไปงานแต่งลูกสาวพี่ต้อมเลยนี่ นะฮะมีการ์ดเชิญเรียบร้อยน้าหนวดต้องทำยังไงดีเนาะนะแต่ก่อนอื่นก็เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ก็ขอให้ ลูกๆนะฮะของพี่ต้อมนะฮะหรือว่าหลานๆนะฮะทั้งสองคนนะครับครองคู่กันไป ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับมีความสุข ตลอดไป ผิดบ้าง อะไรบ้างก็ อภัยให้ซึ่งกันและกันนะลูกนะ ครับก็ขออายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั้งครอบครัว นะครับก็สุขสันต์วันแต่งงานให้ หลานๆทั้งสองด้วยก็แล้วกันแล้วก็ ก็ขอให้คุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณย่าคุณยาย คุณปู่คุณย่าก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่อ๋ออีกช่องหนึ่งแหมเกือบลืมไปช่องพี่เอนะฮะเกษตร ไม่ใช่เกษตรสิก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถจะไปติดตามได้นะครับ มีเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรแบบปลอดสารนะครับ แล้วก็ช่องน้าหนวดอีกช่องหนึ่งนะฮะเดโชสุอินเป็นช่องหลักนะครับ ไปดูช่วงนี้น้าหนวดปลูกมันเบอรี่กำลังขยายแปลงใหม่ นะครับ ก็มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากกันใหม่สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดหนึ่งนะใครดูจบ ก็ขอให้ ร่ำรวย ใครดูไม่จบก็ขอให้ร่ำรวย <laughs> ก็ขอให้รวยหมดแหละใครดู <laughs> และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดก็แล้วกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดดีพูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่า